อะน้องนอนไม่หลับเฮ้หัวใจมันก็ซับก็ส่ายโยเฮวอ่ากราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับกระเทยไม่เคยขาดทุน ช่องที่กระเทยจะพาคุณไปปั่นสล็อตแบบแตกแตกยั่วๆนะ วันนี้อยู่กับเกมเดิมในดวงใจเลยลูกสาวสุดที่รักนะ สาวถ้ำ Treasure of Aztec นะจ๊ะพี่เอาวันนี้จะเป็นยังไงลูกสาว จะให้อะไรคุณแม่วันเนี้ย ไปดูกันเลย เริ่มเลยคุณพี่ค่ะอ่ะ มากับงบ หนึ่งพัน บาท เริ่มต้นด้วย bet ห้า บาทไปก่อนลองสนามนะ เออลองสนามไปเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะซื้อฟรีแบบแตกๆยั่วๆรอบเดียวจบไปเลย เออ มันยังไง อ่ะ มีงบ หนึ่งพัน ซื้อฟรีไปเลยค่ะ ซื้อไปเลยไม้เดียวจบ จบไหมจบ อืม นี่แน่ ฟาดมาเลยห้าตัวค่ะ ไม่ธรรมดานะ อ่ะ ยังไง สาวถ้ำเพลงอะไรเข้ากับสาวถ้ำดี อายุสิบห้าเหรอ อายุสิบห้ามาเป็นสาวรำวงเหรอ อ่ะ เริ่มละหนึ่ง ต่อไหม ยังไง อ่ะ ไปแล้วสองค่ะ เจ็ดร้อยเลยค่ะ สามค่ะ เนาะ สี่ค่ะ สี่ครั้งละค่ะ ห้าค่ะ มีวายค่ะ ชมพู เลิศ นี่แน่ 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 หมุนเดียวค่ะ หมุนแรก โอ้ยไม่ไม่สี่ได้สิบสอง อันนี้หมุนที่สามค่ะ นี่แน่ ให้มันรู้เนาะ เชิด เฮ้ยโยโย นี่เลยค่ะ สาวถ้ำสาวใจนะ เออ นี่แน่มาอีกเลย โอ้โห bet ยี่สิบค่ะทุกคนค่ะ ฟาดไปแล้วนะสองพันแปดนะ เออ ซื้อมาหนึ่งพันนะ ซื้อมาพันเดียวจ้า อ้าว ลง ลงไหม ลงเหอะ ลงหน่อย อ่ะ หยุด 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 หยุดชีวิต หยุด ไม่หยุดจ้า ไปต่อ มีรอแล้วนะ เริ่มเลย ไป เออ เออ อ่ะ อ่ะ โอ้ย ตาลาย ตาลายเคลงมา เลิศ เลิศ ไปอีก เออ โอ้ยเปลี่ยนปวดหัว โอเค เลิก เลิกค่ะ เลิก entertain เด้อ เออ โอ้ย คุณพี่หนูปวดหัวมากนะ ฉันปวดหัวมากนะ เออ รัตนาว่ายังไง เออ สุดท้ายละ มา มาอีกไหม เอ้า โอ๊ย ทุกคนค่ะ ขนแมวเข้าจมูกดิฉันค่ะ แน่ๆ อีเหมียว อ่ะ เพิ่ม bet ไปเลย ห้าสิบบาทกับ auto สามสิบหมุน เอาเอา เอา ไป แต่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 ไอ สาวถ้ำจะตั้งชื่อเธอว่าฮิโนกินะเออเธอมีนามว่าฮิโนกิ ฮิโนกิอ่ะฉันขอหน่อย พ้องขอหน่อยฮิโนกิ ฮิโนกิ ฮิโนกิว่า ฮิโนกิว่า ฮิโนกิขอแม่หน่อยลูกแม่ขอหน่อยแม่จะไปทำนมลูก ฮิโนกิลูก ฮิโนกิว่ายังไงลูกยกอ่ะฮิโนกิดูดคืนไม่ไหวนะ ฮิโนกินะ กูปล่อยลงอัน เพราะน้ำเสียนะคะฮิโนกินะ นี่แน่โอ้โหวายมาตั้งขนาดนี้แหละ เกือบจะวายแล้วถ้าคิวมาเมื่อกี้คือได้วายสองตัวเลยนะคะคุณค่ะ อ่ะ อ่ะ วันนี้เรามากับทุนเท่าไหร่นะ พันหนึ่งป่ะอืม ยังได้กำไรอยู่ไปต่อ ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ ถ้าเท่าทุนไม่มาก็คือเลิกค่ะเนาะแสดงว่าไม่มาละอ่ะอ่ามีวายต่อสองตัวไปเลยไปเลยไปเลยจ้าอีก อีกเออโอ้โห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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลกิ้ว เอ้ยมันมาเด้อมันได้ใจนะ อ่ะ วันนี้ก็อยู่กับนี่ค่ะ เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี คุณพี่เล่นตาม Lucky Your Time กันเหมือนเดิมเลยช่องทางการเข้าถึงไงทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะอ่ะวันนี้ เดี๋ยวขอปัดเศษเป็นหมื่นหนึ่ง นะเล่นตาละร้อยอีกหนึ่งสักตานะเออ เราขอเล่นตาละร้อยอีกสักตายังไงตอนนี้ก็ฝากคนที่กำลังชมอยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวขอเบ็ดห้าบาทก่อนให้มันเหลือหมื่น หมื่นหน่อย หมื่น อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามีคลิปสนุกสนุกมาลงให้ได้ชมกันอีกเรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะค่ะอ่าเล่นกันอย่างมีสติเด้อใช้สติในการเล่นนะทุกคนเป็นห่วงนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะมัว โตเกียวในข่าวไหมคะพี่ในข่าวไหมค่ะ